ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับวันนี้มีนกต่อเก่าๆจวดๆครับนี่มาแล้วครับ ที เอฟ ซี อยากได้ครับเอาไปเล่นครับนี่ครับนี่เล่นหน้าฝนครับได้ครับนี่ครับนี่ครับคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกครับนี่ไปหาจัดสรรไว้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ไม่ต้องกลัวครับสายต่อต้นไม้ได้สายไฟได้นี่ครับมีทั้งเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ครับนี่ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ครับดูครับดูลีลาการจวดครับนี่ครับ ที เอฟ ซี อยากได้บอกโอ้ขอเก่าๆเลยบอกได้จัดไปครับนี่ราคาไม่ต้องแพงครับเน้นด้วยครับบอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับเจ้าเจ้าสายครับเจ้าสายนี่ครับนี่ครับเจ้าสายที่คูอยู่นี่ครับนี่ครับสายแดงครับสายแดงนี่ครับนี่เจ้าสายครับเขาทรายก็ได้ครับนี่ดูครับนี่กุกเดียวครับนี่เสียงโตดีครับนี่นูนเจ้าหิ่งห้อยครับหิ่งห้อยครับนี่เจ้าหิ่งห้อยครับนี่ที่จวดอยู่ฟ้าสีฟ้าครับนี่กรงเหล็กนี่ครับนี่ครับนี่ครับครับนี่เสียงเล็กๆขึ้นดานหองครับนี่ขึ้นดานขึ้นดานเลยครับนี่นี่นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับราคาไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับนี่ครับแล้วก็มีกรงสวยๆครับนี่ใส่กรงไปก็ได้ครับนี่ครับมีถาดมีกระบอกพร้อมครับเดี๋ยวจัดการติดให้เรียบร้อยครับนี่ราคาก็ไม่แพงโทรสอบถามได้ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ครับนี่ครับชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับเอาไว้เล่นครับนี่ไม่แพงครับนี่ครับนี่ครับรีบโทรครับจะได้จัดส่งโอนจริงส่งจริงครับนี่ครับบางที่ซื้อไปก็เข้าใจหน่อยครับบางทีผิดที่ผิดทางผิดหน้าครับนี่แต่ไม่ต้องกลัวครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ครับอืมนี่ไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับนี่ราคาย่อมเยาครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่นี่นี่ครับนี่จดจวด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 ครับนี่นี่นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่โอนจริงส่งจริงไม่ได้โม้ครับอย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอใหม่มารับชมครับสวัสดีครับเอาจวดเข้าลูกจวดเข้าเร็วจวดเข้าเร็ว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 เอาเอาเร็วเอาเอาสวัสดีครับ